เขาจะมีความเชื่อ เหมือนกันเลยว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน คือถ้าคุณคิดว่าใครทำคุณ คนนี้ก็จะโกงฉัน คนนั้นก็จะโกงฉัน ฉันเชื่อใครไม่ได้ ชีวิตฉันเชื่อใครไม่ได้ คุณไม่มีทางที่จะโต สิ่งที่มันอาจจะไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อ ให้เขาได้เติบโต คนเหล่านี้เขาได้มาซึ่งถึงหน้าที่การงานเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่าเขามีความคิดที่ลบ ไม่ใช่เพราะว่าเขาแค่ทำงานเก่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเขามี3สิ่งเนี้ยที่เขาต้องมีอ่ะเพื่อที่จะให้เขามาถึงจุดนี้หรือว่าไปต่อได้นั่นเอง สวัสดีค่ะ Welcome to Inspired by May Podcast นะคะ โดยครูเมย์นี่เองนะคะ Podcast เนี้ยทำขึ้นมาสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิทยา จิตใต้สำนึก Quantum Physics สิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มีอยู่แน่นอนนะคะ อย่างเช่นความเชื่อของเรานั่นเองนะคะ หัวข้อวันนี้ คิดว่าหลายๆคนน่าจะสนใจนะคะ วันนี้คุณเมย์จะมาพูดถึง 3 สิ่งที่คนรวย ต้องมีนั่นเองนะคะ หรือว่า billionaire ต้องมีนั่นเองนะคะ ทำไม คนรวยต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มี3หัวข้อนี้นะคะ มันทำให้ คุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรือประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ นักวิชาการหรือว่าคนที่เขา research มาแล้วนะคะ ว่าคนรวยเนี่ยมี3สิ่งนี้แน่นอนนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็ ไปฟังกันเลยดีกว่านะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก่อนที่จะไปฟังกันเนาะคนที่สนใจพอดแคสต์นะคะ ชอบพอดแคสต์นี้นะคะ ขอให้ช่วยคุณเมย์นะคะ ในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ เมื่อคุณเมย์มี episode ใหม่ๆออกมาเนี่ย จะได้ไปรับฟังกันทันทีเลยนะคะ ไม่ตกข่าวแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้3สิ่งที่คนรวยต้องมีนั่นเองนะคะ คืออะไรคุณเมย์เนี่ยอยู่ในวงการจิตวิทยามานานนะคะ13 ปีจะเข้าปีที่14แล้วเนี่ย แล้ว การที่เป็นนักจิตวิทยาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราคุยแต่กับคนที่อาจจะเป็นไม่สบายทางจิต หรือว่าคนที่แค่เป็น คนที่เป็นซึมเศร้า คนที่เป็นโรคกังวล หรือว่าโรคทางจิตต่างๆเท่านั้นนะคะครูเมย์คุยกับ many billionaire millionaire นะคะครูเมย์มีลูกค้านะคะที่เป็น CEO เป็น billionaire นะคะ เป็นนักธุรกิจใหญ่ เป็น executive เยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ คนเหล่านี้เขาได้มาซึ่งถึงหน้าที่การงานเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าเขามีความคิดที่ลบ ไม่ใช่เพราะว่าเขาแค่ทำงานเก่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเขามี3สิ่งเนี้ยที่เขาต้องมีอ่ะเพื่อที่จะ ทำให้เขามาถึงจุดนี้หรือว่าไปต่อได้นั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะ เรามาทายกันไหมไม่ต้องทายดีกว่าเราครูเมย์บอกดีกว่า ข้อแรกนะคะ เขาจะไม่เป็นผู้ถูกกระทำค่ะ หมายความว่าเขาจะไม่มองตัวเองนะคะว่าเป็น victim เขาจะไม่ใช่ victim เลยนะคะ เขา ไม่อยู่ในเครือข่ายหรือว่าแม้แต่มีความคิดว่าเขาเป็น victim นั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะเขาจะคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่มันอาจจะไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อ ให้เขาได้เติบโต มันเหมือนกับเกิดขึ้นเพื่อเขาอะไม่ใช่เกิดขึ้นกับเขา เข้าใจไหมคะเกิดขึ้นเพื่อเขาหมายความว่า มาให้เห็นให้เรียนรู้ให้โต ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำไม่ใช่ว่า พ่อแม่ทำร้ายฉัน ฉันเลยเป็นอย่างนี้ เพื่อนคนนี้หักหลังฉัน ฉันเลยเป็นอย่างนี้ คนนี้โกงฉัน ฉันเลยเป็นอย่างนี้ ครูว่าฉัน ฉันเลยเป็นอย่างนี้ คนที่มี millionaire หรือ billionaire mindset เนี่ย no longer a victim they're never a victim เขาจะไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำเลย เขาจะคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ย มันมาเพื่อให้เขาโต มันมาเพื่อให้เขาเรียนรู้ มันมาเพื่อให้เขาเก่งไปมากกว่านี้นะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่า ครูเมย์มี ลูกค้าคนหนึ่งเป็น รวยนะคะ เป็นคนรวยคนหนึ่งนั่นเองนะคะ มี กิจการเป็นนักลงทุนนะคะ เขาจะไม่มองว่าเขาไม่เคยมองว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำเขาจะไม่มองว่าใครทำอะไรเขา เขาจะมองว่า เขาทำอันนี้เพื่อให้เป็นอย่างนี้ นะเขาก็จะไม่กลับไปดูว่าอุ้ยตายแล้วแม่ฉันใจร้ายกับฉันจังเลยแม่ฉันทำอย่างนี้กับฉัน เขาจะ ไม่มองเรื่องนี้เขาจะมองว่าณตอนเนี้ย เขาต้องไปต่อ เขาจะไปต่อยังไง ไม่ใช่ว่าคนนี้ทำให้เขาเสียใจ คนนี้ทำให้เขาเจ็บ นะคะเขาจะสนใจแต่เรื่องว่าเขาจะไปต่อยังไงทำยังไงถึงจะหา solution ให้ไปต่อได้ อันนี้คือ เป็นคนที่มี mindset ที่ไม่ใช่ victim หรือแม้แต่คนที่สามารถออกจากมา victim mindset ได้ ก็สามารถที่จะ flourish แล้วก็โตได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ในบางเคสนะคะ อาจจะเป็นเคสที่เคยเป็น victim มาก่อน แล้ว มีความรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเป็น victim อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ ฉันต้องหลุดจากการเป็น victim มาได้นะคะ อย่างเช่นลูกค้าคุณเมย์คนหนึ่งก็คือว่า เคยมีความเชื่อว่าคนว่าเราไม่ดี คนว่าเราไม่สวย คนว่าเราไม่เก่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะ flourish หรือว่าออกมา อยู่ในหน้าที่การงานที่สูงขึ้นได้เพราะเขาติดอยู่กับความเป็น victim นั่นเองนะคะ พอเขาสามารถที่จะ หลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ใช่ victim อีกต่อไปนะคะ ฉันเป็น เหมือนกับ I am the boss of my life I find my way หรือว่าเขาออกหลุดออกมาจาก การเป็นความรู้สึกว่าคนกระทำเขาได้แล้วเขาว่าเขาเป็นคนดำเนินเรื่องราวชีวิตของเขาเองนะคะ เขาก็สามารถที่จะ flourish แล้วก็ออกมาทำ business โตกิจการของเขาได้เพราะเขาหลุดออกมาจากการเป็น victim นั่นเองนะคะทำให้เขามีกำลังใจอ่ะคือถ้าคุณคิดว่าใครทำคุณ คนนี้ก็จะโกงฉัน คนนั้นก็จะโกงฉัน ฉันเชื่อใครไม่ได้ชีวิตฉันเชื่อใครไม่ได้ คุณไม่มีทางที่จะโต คุณไม่มีทางจะเป็น entrepreneur ที่ประสบความสำเร็จได้ แน่นอนนะครูเมย์ย้ำนะแน่นอนนะถ้าคิดว่าเดี๋ยวคนนั้นก็มาจะทำฉัน เดี๋ยวคนนี้ก็จะมาโกงฉัน จบข่าวเลยค่ะ มันจะไม่ มันจะเจอ มันจะ attract แต่ energy ที่มาโกง แล้วคุณก็จะเชื่อไปเรื่อยๆว่า เห็นไหมมีแต่คนมาโกง เพราะว่าคุณกำลังดึงดูด energy แบบนั้นไงคะอ่ะโอเค ข้อ2นะคะ ก็คือความเชื่อในพระเจ้า ถ้าเป็นคนไทยคือความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อในสิ่งที่ higher than you นะคะ เชื่อว่า มี higher power ที่ช่วยคุณ เชื่อว่าคุณถูกโอบ ได้รับความรักจากพระเจ้าหรือว่า higher power ในเมืองไทยก็อาจจะเป็น พระพุทธเจ้ารักเรา บางคนที่อาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของศาสนาก็จะเป็นโฟกัสในเรื่องของจักรวาล on your side นะคะแบบ all the good God the good at the source the God is on your side loving you supporting you นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น เขาเชื่อกันอย่างนี้จริง ๆนะคะ ว่าเขามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ รักแล้วก็ดูแลเขาอยู่นะคะ เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถที่จะผ่านอุปสรรค เมื่อเขาเอาตัวเองเป็นลูกของพระเจ้าหรือว่าเป็นคนที่ รับการดูแลจาก พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ มันทำให้เขา เชื่อใน abundance มันทำให้เขาเชื่อใน wealth มันทำให้เขาเชื่อใน พลังงานของการ manifest ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ว่าเขาสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ในความเชื่อนี้ครูเมย์ไม่ได้บอกว่าให้งมงาย แต่ให้เชื่อในพลังงานที่คุณมองไม่เห็น เชื่อใน อ่ะที่มองไม่เห็นก็อาจจะยังงมงายอยู่ ให้เชื่อในพลังงานที่มีอยู่จริง ให้เชื่อว่า ถ้าคุณมีพลังงานที่ดี มีคุณเป็นคนดี มีความคิดที่ดี มีแต่สิ่งดีๆ ดูแลคุณมีคนที่ support คุณ เพราะว่ามีสิ่งดีๆ อย่างเงี้ย on your behind your back supporting you อะ คุณก็จะมีกำลังใจแล้วก็มี power ที่จะทำต่อไป แต่ทีเนี้ยที่มันเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่เป็น billionaire คนที่เขา successful อะเพราะว่าเขามี extra ความเชื่อความรู้สึกว่าจักรวาล is on their side love God love is on their side แล้วชีวิตของเขาอยู่ในมือของพระเจ้าเขาเชื่อว่าสิ่งดีๆ มันอยู่ในชีวิตเขาอะคือเขาเชื่อคนรวยนะ คุณเมย์มีลูกค้ารวยเยอะ ขอบอกลูกค้าที่มีเงินเยอะมาก แล้วทุกคนคือคุณเมย์ก็ทำ research ไงว่าคนที่เขารวยเนี่ยจริงๆแล้วเขาเชื่ออะไร คือเขาอาจจะมีปัญหาอย่างอื่น แต่ในเรื่องเงินเขาไม่มีปัญหา แล้วเขาบางคนไม่ได้รวยแค่ คือเขาก็อยากจะรวยความรักด้วยไง คนพวกนี้เขาไม่ได้อยากจะรวยแค่เงินเนาะ พอมีเงินแล้วเขาอยากจะรวยความรักรวยความสุข เขาก็เลยมาปรึกษาเพื่อที่จะรวยสุขภาพอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชื่อเหมือนเหมือนกันเลยว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน เขาไม่ได้เชื่อว่าเขาหาเงินไม่ได้ เขาเชื่อว่าเขาเก่ง เขาหาเงินได้ เขามี support เขาเชื่อว่าสิ่งดีๆ อยู่ในชีวิตเขาแล้วเขาก็เชื่อในถ้าเป็นภาษาพุทธเขาจะเชื่อในพระพุทธเจ้า เชื่อใน God ต่างๆ เชื่อในพลังงานที่สูงกว่าเขาเนี่ย แล้วเขาก็ฝ่าฟันผ่านอุปสรรคมามี support ตลอดเวลานะคะอันนี้เรื่องจริงที่ครูเมย์เจอมาในหลาย ๆ เคสมาก ๆ นะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่เจอมากับตัวเองด้วย แล้วก็เจอมากับคนอื่นด้วยทำให้ครูเมย์เชื่อว่าใช่พลังงานที่มีอยู่ในจักรวาลเนี่ยที่เราสามารถที่จะจับต้องได้เราต้องเชื่อเขาว่าเราสามารถจับต้องเขาได้เราต้องเชื่อว่าเขามีอยู่จริง มันถึงจะทำให้คุณ extra แบบประสบความสำเร็จอาจจะมากกว่าคนที่เขาไม่เชื่อ ตรงนี้หรือว่าไม่รับพลังงานพวกนี้เลยก็ได้นะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ตามความเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อไม่เป็นไร หรือว่าอย่ายึดถือว่ามันเป็นหลักในชีวิตของคุณนะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะมันเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อน มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่น หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลย เพราะว่าคุณอาจจะไม่สนใจไม่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ วิจารณญาณว่าจะคิดไปทางไหน แต่ว่าครูเมย์พูดเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นบ่อย แล้วก็เรื่องความเชื่ออยู่แล้ว แล้วครูเมย์ก็มีประสบการณ์พวกนี้ส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัว และประสบการณ์ส่วนตัวของลูกค้าหลาย ๆ คนที่ครูเมย์ทำงานมา 13 ปีอ่ะโอเคข้อที่ 3ทำไมที่คนรวยเขามีกันคนที่เป็น billionaire คนที่ประสบความสำเร็จมีกันก็คือว่าเขามี good health ค่ะ หมายความว่าเขารักษาสุขภาพ เขาเชื่อในการรักษาสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพร่างกายของตัวเอง เพราะถ้าเขาไม่มีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพร่างกายที่ดี ใครจะทำให้เขารวย ใครจะมาดูแลเขา พลังงาน abundance มันเข้ามาหาเราไม่ได้ถ้าเราสุขภาพไม่ดีอะเพราะทุกอย่างคือพลังงานเนาะทุกอย่างคือพลังงานจริง ๆ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ถ้าเรา neglect ตัวเอง ถ้าเราปล่อยตัวเองไป นะคะไม่สนใจสุขภาพ ไม่ดูแลความรู้สึกของตัวเอง ไม่ดูแลรูปร่าง หน้าตาผิวพรรณไม่ดูแลว่าคุณกินอะไรเข้าไป ไม่ดูแลว่ากินแต่ยาแต่ว่านอนหลับไม่เพียงพอ pop แต่ pill แต่ว่าไม่มีความสุข กินแต่ยาซึมเศร้ากินแต่ยาแก้กังวลทำงานหนัก ไม่สนใจตัวเอง ไม่มี awareness ว่าเฮ้ยเราต้องพักแล้วนะ เราต้อง นั่งสมาธิ เราต้องกินข้าวดีๆ เราต้องกินข้าวที่มี สารอาหาร เราต้องกินวิตามิน เราต้อง ดูแลรักษาสุขภาพผม สุขภาพผิว สุขภาพจิตสุขภาพใจ ถ้าคุณไม่สนใจเรื่องนี้ คุณก็จะมีพลังงานที่ลบ นะคะ หมายความว่า มันคือ vibration มันคือพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมี low vibration เพราะคุณไม่สนใจเรื่องพวกนี้ไอ้สุขภาพจิตมันก็ต้องไปด้วย สุขภาพใจก็ต้องไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่มี higher vibration ที่จะรับพลังงานที่เป็น pure energy เงิน abundant ความสุข amazing things in this world เนี่ยคือ pure energy เป็นพลังงานบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพลังงานบริสุทธิ์มันก็แปลออกมาเป็นเงินเนาะ แต่ทีเนี้ย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะมี capacity ที่จะรับ พลังงานดีๆ แบบ abundant แบบความสุขหรือว่าเงิน capacity ที่จะรับเงินเยอะๆได้อะค่ะ เขาก็เข้ามาหาคุณไม่ได้ เพราะคุณมีแต่เศร้า มีแต่ทุกข์ มีแต่สุขภาพที่ไม่ดีส่วนคนที่มีฐานะดี หรืออยากที่จะเป็นคนที่มีฐานะดี คนที่จะรวย คนที่จะ maintain ความรวยของเขา maintain ความ wealthy abundant ของเขา เขาต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เขาต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองจริง ๆ ไม่งั้นเขาไปต่อไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ มีเงินแต่ไม่มีสุขภาพ ก็ไม่สามารถที่จะ maintain wealth ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนรวยคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีอะไร 3 อย่างก็คือ 1. ฉันไม่ใช่ victim 2. ฉันมี higher power ฉันมี God ฉัน believe in God ฉัน believe in higher power ฉัน believe in จักรวาล ฉัน believe in สิ่งที่มันสูง เพื่อที่จะรับแบบ vibration 3. ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี ฉันรักและดูแลในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น affirmation วันนี้คือ ฉันเป็นผู้สร้าง ฉันไม่ใช่ victim ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี ฉันสามารถที่จะรับพลังงานดีๆได้จากจักรวาล ฉันมี support ฉันเชื่อในพระเจ้า ฉันเชื่อในพลัง support ของจักรวาล ของ God ของ Deity ของ โลกใบนี้ ฉันสามารถที่จะรับพลังงาน wealth abundant เงินทองเข้ามาในชีวิตฉันได้ เพราะฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง เพราะฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี จิตใจดี ฉันเป็นคนดี ฉันทำความดี ฉันกำลังถือ energy ดีๆ เอาไว้ อันนี้ affirmation ฝากเอาไว้ ให้ด้วยละกันนะคะ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ podcast ก็สั้นๆ ชิลๆ สบายๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ขอให้ทุกคน ได้เป็น เศรษฐีหรือว่าเศรษฐีให้กับตัวเองให้รู้สึกถึงความมี wealth abundance ในตัวเองหลังจากฟัง podcast นี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเมย์ก็ podcast จบลงเท่านี้ เจอกันหัวข้อหน้า podcast หน้า แล้วก็ถ้าใครกดชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Inspired by May หรือไปฟังใน Spotify ได้เลยค่ะ